สวัสดีครับมาพบกับน้องป้องอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับน้องป้องก็จะพาทุกๆท่านนะครับมาพบกับน้องตุ๊กตาเนาะหลังจากทำจมูกไปสิบวันนะครับสวัสดีค่ะน้องตุ๊กตา
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างหลังจากทำจมูกไปสิบวันละ
ก็รู้สึกว่ามันยังบวมนิดหน่อยแต่พอใจมากกับที่คุณหมอทำให้ก็ขอบคุณคุณหมอนกแล้วก็คุณหมอหนุ่มมากนะคะ ออกมาเพื่อนๆถามกันเยอะมากทำที่ไหน แล้วก็สวยสวยมากด้วย
แล้วก็ตอนนี้แบบว่าพึงพึงพอใจไหมว่าหลังจากทำเสร็จแล้วดูว่าไอ้ตัวเองว่าหน้าเปลี่ยนมากมากปะ
เปลี่ยนก็ถามคนรอบข้างเขาบอกว่าเปลี่ยนเยอะมาก
อืมก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคือ
อืม
จากสาวหน้าจากสาวหน้าบ้านๆคนหนึ่งอ่ะก็กลายเป็นสาวหน้าคมเข้มไปเลยดูดูจากลักษณะดูด้านหน้าก็ดูแบบเป็นสาวคมไปเลยดูด้านข้างดูดูจากจมูกเนาะก็เป็นสันโด่งขึ้นนะคะ
อืม อืม
ดูแบ๊วมาก
อ่า
แล้วตอนนี้มีแพลนจะทำอะไรต่อไหม
ตอนนี้ที่คิดไว้ก็อยากเดี๋ยวพักช่วงไว้สักนิดก่อน อืมใช่
อืม
แต่ก็